สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 17 แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาสรุปในเรื่องของประเภทของหินกันค่ะสำหรับในคลิปที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประเภทของหินไปแล้วใช่ไหมคะว่าหินนะคะจะแบ่งตามลักษณะการเกิดนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ แล้วก็ในคลิปที่ผ่านมาเราจะได้ลงลึกไปแล้วนะว่าหินแต่ละชนิดนะคะ เกิดขึ้นมาได้อย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาสรุปเกี่ยวกับประเภทของหินกันค่ะสำหรับประเภทของหินนะคะ เราจะใช้การเกิดหินแต่ละประเภทนะคะ เป็นเกณฑ์ในการแบ่งประเภทของหินค่ะ ซึ่งประเภทของหินนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะ เป็นประเภทของหินอัคนีค่ะ หินอัคนีนะคะ เป็นหินที่เกิดจากความร้อนที่อยู่แก่นโลกนะคะ ที่ส่งออกมายังเนื้อโลกนะคะทำให้ก้อนหินนะคะ ที่อยู่บริเวณเนื้อโลกเกิดการละลายกลายเป็นหินหนืดนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งหินหนืดนะคะที่มีการเคลื่อนตัวอยู่ใต้เปลือกโลกนะคะ เราจะเรียกว่าแมกมาค่ะนักเรียน เมื่อแมกมานะคะ เกิดการเย็นตัวลงแล้วค่ะ ก็จะกลายเป็นหินค่ะ เราจะเรียกหินชนิดนั้นว่าหินแกรนิตนะคะ ส่วนหินหนืดนะคะ ที่เคลื่อนที่อยู่ใต้เปลือกโลกแล้วเกิดการปะทุออกมาทางภูเขาไฟนะคะ เราจะเรียกว่าลาวานั่นเองค่ะ ซึ่งลาวานะคะ เมื่อเย็นตัวลงก็เกิดหินได้หลายชนิดค่ะ ได้แก่หินบะซ้อ หินพัมมิด แล้วก็หินออบซิเดียนนะคะ ต่อมานะคะ หินประเภทที่ 2 ค่ะ ชื่อว่าหินตะกอนนะคะ หินตะกอนค่ะ เกิดจากการทับถมของตะกอนนะคะ เป็นเวลานานค่ะ อาจจะมีการพัดพาของตะกอนนะคะ ทั้งทางน้ำทางลมนะคะ เมื่อตะกอนถูกพัดพามาทับถมกันเป็นเวลาหลายล้านปีนะคะ ก็จะเกิดการสะสมทับถมกันค่ะ จนกลายเป็นหินนะคะ ซึ่งหินตะกอนนะคะ มีทั้งหินทราย หินดินดาน หินกรวด แล้วก็หินปูนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทสุดท้ายค่ะ ประเภทที่ 3 นั่นก็คือหินแปรนั่นเองนะคะ หินแปรนะคะเกิดจากการที่หินอัคนีหรือว่าหินตะกอนนะคะ หินเหล่านี้ได้รับแรงดันแล้วก็ได้รับความร้อนเป็นเวลานานนะคะ เกิดการสะสมกันค่ะ จนทำให้โครงสร้างภายในของหินเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเรียงตัวกันของแร่ธาตุแบบใหม่ขึ้นมาค่ะ กลายเป็นหินชนิดใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ หินแปรที่เกิดจากหินอัคนีก็จะได้แก่หินไนส์นะคะ แล้วก็หินชนวนค่ะ ส่วนหินแปรที่เกิดจากหินตะกอนนะคะ ก็จะได้แก่หินอ่อนแล้วก็หินควอไซต์ค่ะ นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าหินที่อยู่ในโลกของเรามากมายหลายชนิดเลยนะคะ ก็มีลักษณะการเกิดที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งเราจะจัดกลุ่มให้มันตามการเกิดของหินนั่นเองนะคะ แบ่งได้เป็น 3 ประเภทดังนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ จดสรุปหน้านี้ลงในสมุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าประเภทของหินนะคะ มีประเภทใดบ้าง แล้วก็หินแต่ละประเภทนั้นนะคะ มีหินชนิดไหนบ้างนั่นเองค่ะ นักเรียนจดสรุปหน้านี้ลงในสมุดเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปส่งผ่านไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ